ไม่อะไม่ไม่ไม่เด็ดขาดไม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราควีนจู
Queen Tube เย้วันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากว่ามีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จาก challenge ก่อนๆนะคะ ที่จะให้มามีกับน้องควีนนะคะทำ challenge กินของดิบกับของสุกค่ะ
ของดิบกับของสุก
อาหารดิบแล้วก็อาหารสุกนะคะ
เหมือนกับไข่ดิบเลย
ซึ่ง มามีกับน้องควีนนะคะ พวกเรา happy มากๆเลยนะคะ ที่
ใจมาก
น้องๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ แบบใจดีมากเลยคอมเมนต์กันเข้ามาว่าให้มามีแอนกับน้องควีนนะคะทำอะไรนะคะ
แล้วก็ใครที่ยังไม่ subscribe ให้นะคะ ก็ subscribe ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจ Facebook เพจ Facebook ของ Queen Tube ค่ะ
ใช่ค่ะเพจ Facebook Page ของ Queen Tube นะคะ เพราะว่าพวกเรากำลังจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้แล้วค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ ที่จะร่วมสนุกนะคะ กับกิจกรรมแจกของรางวัลนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ที่ Facebook Page Queen Tube ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่า Challenge ของพวกเราในครั้งนี้จะได้ 10,000 ไลค์หรือเปล่า โอเค
เย้ มาแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ น้องควีนตื่นเต้นไหมลูกมันมีไม่รู้จะเจออาหารดิบอาหารสุก
โอเค เดี๋ยวคุยเลือกก่อนนะ
โอเค ให้น้องควีนเลือกก่อนเลย น้องควีนจะเอาจานไหน จานนี้เหรอจานตรงหน้าเหรอ เอาไว้จานนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะได้กินดิบกินสุกกันนะคะ พร้อมไหม
โอเค
หนึ่ง
1 2 3
สองสาม ว้าว ไข่ ของมามีไข่เบอร์3ด้วยเหรอ มีติดตา
เฮ้ยใครดิบใครสุกกัน ของน้องคุยไม่มีเสียงเลย
เราจะกินเข้าไปได้ยังไง
ของมาเนี่ย
อ่ะ ของมามีเป็นไข่ดิบ ของน้องควีนอ่ะเป็นไข่เยี่ยวม้านะคะ อ่ะ
โอ้
มาน้องควีนเรามากินไข่กันเลย
ของลูกไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อ
ไม่ของลูกมันเป็นไข่เยี่ยวม้า มันไม่เป็น
ทำไมสีแบบนี้อ่ะ
ไข่เยี่ยวม้าไงไม่รู้จักเหรอ
ไม่เคยกิน
ไข่สีดำไงเห็น เดี๋ยวมามีตอกไข่ก่อนนะคะ โอ้
มามีลูกขอกินของมามีได้ไหม
จริงเหรอ
นะ
จะแลกกันเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ขอร้อง
ขอร้อง
นะมามีลูกขอร้องขอกินหน่อยมามีนะ
โอเค น้องควีนขอแลกนะคะเอา
ช้อนหน่อยค่ะ
ทำไมอะควีน มันก็แค่ไข่เยี่ยวม้าเอง
ไหนขอดูหน่อย
เหม็นมาก
มันก็
หนึ่ง
2 3
สองสาม
คุณก็กินไปแล้วนะ
นี่น่าจะมีเครื่องยำมาให้หน่อยนะคะ จะได้ทำยำไข่เยี่ยวม้า อร่อยค่ะหมาไม่ชอบกิน
เย้
เย
มาแล้ว
้ มามีเลือกอันนี้
โอเค หนึ
หนึ่่งสองสามก็เหมือนกันนะ
งสองสาม ใช่เหมือนกัน
ชัดเลย ชัดเลย โจ๊กดิบ
ว้าว
ชัดเลย
ว้าว
โจ๊กดิบโอ้ยโจ๊กดิบ
ขอต้องคุยเป็นโจ๊กสาหร่ายหมู
โอเคเดี๋ยวมาไม่จะกินแล้วนะคะ
ไหนกินได้อ่ะ
เค็ม
โอเค 2-2 ค่ะ
เย้ นี่ก็ได้คะแนนเหมือนกัน
เย้ มาแล้ว
มาแล้วค่ะนี้นะคะหมอไม่เอาแล้วนะคะให้กินแบบผงชูรสปี๊ดขนาดนั้นนะ
โอเคถึงเวลาแล้วควีนที่ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ
ผมร่วง น้องควีนเลือกใช่ไหมหรือว่าหมอมี
น้องควีน
น้องควีนเลือกเดี๋ยวเร็ว
อันนี้
โอเค เปิดพร้อมกัน
หนึ่
หนึ่งสองสาม
งสองสาม
มันฝรั่งดิบของหมอมีนะคะสุกแล้วค่ะต้มแล้วนะคะ
ขอลูกก็ต้มแล้วอ่ะ
ต้มที่ไหนนะเดี๋ยวมากินแล้วนะหมอมีจะกินแล้วนะคะนี่มันต้ม มันฝรั่งต้ม <laughs> ต้มที่ไหนของควีนได้ยินเสียงกราง ไม่อะ เป็นไงบ้าง
ชิมนิดเดียวได้ไหมแล้วได้คะแนนอ่ะนะ
เอากินกินกิน เป็นไงบ้าง
หายแล้วเย้คือได้ 3 คะแน
เย้ วันนี้ก็ 3คะแนนน้องควีนก็3คะแนนค่ะเย้เก่งมากลูก
น เย้
เย้
เริ่มแล้ว
เริ่มใช่ไหมเมื่อกี้น้องควีนเลือกแล้วตอนนี้หมามีเลือกนะหมามีเอาอันนี้
โอ เค
มันหนักหนัก
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
Are you kidding me?
อันไหนสุกอะ
อันนั้นสุกอันนี้ดิบมากฟักทองสุกหรือฟักทองดิบ
And here you go.
ไม่อะมามีกัดนะก็ได้โอเคเดี๋ยวมามีจะกินแล้วนะ กัดไม่เข้า เออ เออ เออ
อันนี้
มันก็หวานดีนะคะไม่เคยรู้เหมือนกันว่าฟักทองดิบอ่ะ มันจะกินได้แล้วเขาไม่กินกันเขากินกันหรือเปล่าคะลองดูไหม
ไหนอะ รสชาติหรอไม่ว่า แย่นะ
แล้วของลูกอะเป็นไงกินได้ไหม
กินได้
ไหนลองกินดูซิหมามียังไม่เห็นลูกกินเลย ว้าวเก่งจังเลยเพราะฉะนั้นนะคะเกมนี้นะคะหมอมีก็ได้อีก1คะแนนน้องควีนก็อีก1คะแนนนะคะรวมเป็น
สี
คนละ4 คะแนนค่ะเย
่ ได้กี่ร้อบอะมาไหม เย้ มาแล้
มาแล้
ว
วเอาน้องควีนเลือกค่ะทีนี้
แล้วคุณจะเอาอันนี้ค่ะ
น้องควีนอันนี้ใช่ไหมอันนี้นะคะ
1 2 3
2 เอ้ย หัวหอมของน้องควีนหอมยังไม่สุกนะคะของมามิ
เดี๋ยวว่ากินได้ไหมอ่ะ
กินได้ค่ะ
งั้นเราไปเอาตรงนี้
กินได้ของ
แต่ว่าคุณไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่หัวหอมอ่ะ
มามิสุกแล้วนะคะหอมใหญ่ หอมใหญ่
หัว
สำหรับเกมรอบนี้นะคะหมามีก็ได้อีก1คะแนนน้องควีนก็ได้อีก1คะแนนค่ะเย้รวมเป็นเท่าไหร่นะคนละ5ใช่ไหมลูกเย้ เย้
ไม่เคยยอมแพ้ใครค่ะ
โอเค
เย้
มาแล้ว
โอเคถึงเวลาที่หมอมีต้องเลือกแล้วนะคะ
มามีเลือกเหรอ โอ้ยอะไรอะไรมันก็โหดเหมือนกันเลยนะเอาอะไรดีอะเอาตรงนี้แล้วกัน
ใช่ โอเค 1 2 3เอ้ย
1 2
อันไหนสุกอันไหนอะไรอะ
บรอกโคลี แล้วเราจะรู้ได้ยังอ๋ออันนี้สุกของน้องควีนยังไม่สุก
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ชน
กินได้ไหมอ่ะ
กลิ่นเขียวนี่มาเต็มเลยกลิ่นเหม็นเขียว กินได้
กินได้แต่ว่าอร่อยใช่ไหม
อะ ของมันมีแบบต้มสุกแล้ว
คุณก็กินได้
แย่เหมือนกันเนาะ
หมดแล้ว
โอ้โห
น้องคุยขอกินของปีบ้างนะ
ตอนนี้ก็กินแล้วเหมือนกัน
ไม่ดีสักสองอย่างเลย
ไม่ดีใช่ไหม แต่ผักมีประโยชน์นะคะบรอกโคลีมีประโยชน์มากเลยนะคะน้องๆต้องกินนะคะรอบนี้นะคะหมอมีก็ได้1คะแนนน้องควีนอีก1คะแนนรวมกันเป็นคนละ6คะแนนเย้
เย้ มาแล้ว
นี่
โอเค หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้
โอ้ย
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
จะกินให้ได้เหรอ
ไม่อะไม่เด็ดขาดไม่ ไม่ค่ะหมามียอมแพ้เกมนี้ อร่อยไหม
คุณกินได้
ปลาหมึกดิบอยู่เลยนี่ของมามีเห็นไหม
อู้ตาใหญ่มาก
ยัง เหมือนเพิ่งเอาขึ้นมาจากทะเลเลยค่ะค่ะหมามีขอบายค่ะเจ้าปลาหมึกตัวนี้นะคะหมามี ไม่สามารถจริงๆค่ะ เพราะด้วยกลิ่นแล้วก็ลักษณะ ของเจ้าปลาหมึกตัวนี้นะคะ หมามีไม่คิดว่ามันจะกินแบบสุกแบบดิบได้ค่ะมันต้องให้สุกก่อนหรือไม่ก็ให้ผ่านความร้อนนิดนึงนะแบบนี้คงไม่ไหว ขอบายค่ะไม่เอาบายบายปลาหมึกบายบา
บ๊ายบาย
ย สำหรับ challenge นี้นะคะในรอบนี้วันนี้นะคะน้องควีนก็เป็นคนชนะค่ะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะมาดูกันนะคะว่าเราจะครบ 10,000 ไลค์หรือเปล่านะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับ Facebook Page นะคะของ Queen Tube นะคะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมีข่าวดีเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เย้โอเคสำหรับวัน้นี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
เย บ๊ายบาย Stay queen, be queen.
ย